พบกับช่องรัชนีนะคะ สวยแต่งชุดสวยมากเห็นบอกว่าจะมาลำแก้บน สวยมากสวยมากดูดิ ดูดิสาวสวยสาวฉวย ถูกอะไรเนาะเนี่ย โอ้
ถูกเลขกับเจ๊บอลเหรอ
อะไรนะ
ถูกเลขกับเจ๊บอลเหรอ
น้องถูกค่ะ น้องจุดธูปที่นี่ถูก
อ๋อ น้องจุดธูปที่นี่ถูก
9 9 951ค่ะ
อุ้ย
951
951โต๊ดเลย
มันออก915
เออกระโต๊ดไง
โอ้
แกก็เลยบอกว่าถ้าถูกก็เลยจะให้นางรำมารำถวาย
โอ
อ๋อ
้
อันนี้
นี่
โอ้นางรำ
นางรำมืออาชีพเหรอครับ
อะไรนะคะ
นางรำมืออาชีพ
ประจำอยู่ตำหนักอาจารย์บอล
ประจำ
โอ
รำ
เจ๊บอ้ลใช่ไหม
บอลอาจารย์บอลวังปู่อนันตนาคราชค่ะหนูรำประจำอยู่ที่นั่น
อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรคะ
อ๋อไม่ใช่บอลเราไม่ใช่บอล
ไม่ใช่เจ๊บอลนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่เจ๊บอลโอ
อ๋อเราคิด้ว่าเจ๊บอลคนนั้นแล้วก็
คนละบอลคนละบอล ชื่อเหมือนกันชื่อเหมือนกันอ๋อเป็นนาง
อ๋อ ตำหนักอาจารย์บอลอยู่ตรงไหนเนาะ
อยู่ตรงนี้ตรงแต่งหน้าถามนี่
อ๋อจ้ะแกงนาขาม
เป็น นาจาร
อ๋อเป็นนางรำประจำตำหนักอาจารย์บอล
ที่มาวันนั้นแหละ ฮะ อาจารย์บอลน่ะ ผมไม่ได้อยู่มั้ง
เจอไหม เจอไหมวันนั้น
ไม่ได้อยู่เหรอ ไม่ใช่เจ๊บอล ไม่ใช่เจ๊บอลอาจารย์บอลอีกคนนึง
ไม่ใช่เจ๊บอล
อาจารย์ ชื่อเหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน
อืม
ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้อยู่นะ
อาจารย์บอลอยู่แถวๆเนี่ยเนาะอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยเนาะ
อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ
ถูก
รอดูนางรำด้วยกันนะครับเด้อ
มาจุดธูปที่นี่ได้951ถ้าแบบเอกชนก็โต๊ดนะเนาะเต็มๆ จุดที่นี่อันนี้ได้งวดที่3
แค่3
คือเขาบอกว่างวดเนี้ยจุดธูปที่นี่ได้งวดที่3แล้วอุ้ยทำไมเขามีโชคจังเลยอ่ะ นี่ค่ะคือผู้โชคดีนะคะผู้โชคดี3งวดแล้ว
ค่ะ มาจุดอยู่ที่นี่เหรอคะ
จุดที่นี่
จุดที่นี่ได้3งวดติดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมโชคดีจัง <laughs> ขอว่าไง
ถูกทุกครั้ง ถูกทุกครั้งก็เอานางรำมารำแบบนี้แหละครับ
ไม่ค่ะคือ
นี่ครั้งแรก
ครั้งที่ 3 นี่คือแบบว่าพูดกับพี่เขาไว้ถ้างวดนี้ถูกอีกจะให้มารำค่ะ
โอ
ก็เลยได้เอามา
้ มาจากสำนักสาขาของอาจารย์นอตตี้คือ
ค่ะ
อาจารย์บอลนะครับเนาะ
อาจารย์บอล แม่เจ้าจุดธูปไงเขา3งวดล่ะ
อาจารย์บอล
คือเหมือนแกพูดเอาไว้เนาะว่าถ้าเข้างวดที่3จะเอานางรำมารำก็ได้จริงๆดูสิคะแสดงว่าองค์ปู่นี่น่าจะชอบนางรำนะคะเนี่ย
ไม่ได้
เอาเด้องวดนี้ฉันถูกฉันก็จะจ้างนางรำคนนี้มาเหมือนกันแหละ
คนร้องเอาได้
ลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่ <laughs> ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก็จะจ้างนางรำคนนี้มาเหมือนกันรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ที่ตำหนักอาจารย์บอลนั่นเอง
แต่ว่าไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ ด้วยโอ้ยด้วยจะ
เดี๋ยวหนูพามามาไปดูถ้าไปแล้ว โอเค
อ่ะตอนนี้ก็กำลังจุดธูปนะเพื่อที่จะขอขมา ไหว้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
อ๋อโอเคมา
กายะวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุ
อ่ะตอนนี้ก็น่าจะเดินบน3รอบไหมหรือยังไง
มานั่งผีแล้วมันจะวนเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถวายเอาไปถวายบายสีกับผลไม้ นี่ผู้โชคดีกำลังจุดธูปตัวเลขนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกับ ผู้โชคดีท่านนี้ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง วันนี้ขอ3ตัวตรงๆอีกแล้ว ปักไว้ที่กล้วย อ่ะเริ่มแล้วจ้ะเริ่มแล้ว
โอ้ยนอนหลายจะเป็นบุญหลายนอนหลาย
น้อมวันธนาสุรเสียงเชิญเทวาทั่วทิศาในการนี้สถิตลา ทินธานีทาสตรีแมนส วง
องค์อินทราทวยไทยผู้เรื่องใจไพร่ฟ้าลงนางนาดรำพาทั่วแผ่นฟ้าทั้ง
บวงสรวงส่องเซินอ่อนเอินทาน บาดนี้
อากาศดี แดดอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่
เทวาเจ้ารำ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันเฮ้ย อย่างน้อยก็80แล้วเด้ เฮ้ย80หรือ8อะไร อ่ะตอนนี้ผู้โชคดีเข้าไปดูละเป็นเลขอะไรเนาะเดี๋ยวให้เขาฟันธงให้
น้องนี่เป็นอะไรเลขตัวสุดท้าย
แล้วแต่คนจะดูข้างบน
น้องเห็นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นหนึ่งก็ได้
อ๋อเป็น1 ก็ได้
หนึ่งแปด
189
189
อ๋อ ผู้โชคดีบอกว่า 189 189หรือจะ789ก็ได้เนาะ
9 789 189
เหมือนหัวข้างบนมันหายอ่ะ
789ก็ได้
789เลขเรียนเลย
คือฟันธงให้เลยเนาะ
โอ้ขนลุก
789กับ189นะเหมือนแบบมันไหม้ไม่หมดเนาะจะดูเป็น1ก็ได้ดูเป็น7ก็ได้ข้างบน
ชุดใหญ่เลยค่ะ
ชุดใหญ่อ่ะงวดนี้บอกถูกนางรำชุดใหญ่
ชุดใหญ่โอ้นางรำชุดใหญ่ อ่ะเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเลขอะไร
มาแล้วเลขเด็ด ดีดูอ่ะจะดูเป็น789หรือ189ก็ได้แต่ว่าเจ้าของธูปเขาบอกว่า189หรือ789ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลงก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ